สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ทราบมาว่านะครับ ดาวเด่น นายรำตัวเล็กกำลังจะเดินทางกลับแล้วนะฮะ อ้าว จะกลับแล้วเหรอ ทำไมรีบกลับแล้วครับ
จะเปิดเทอมแล้วครับ
จะเปิดเทอมแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
เปิดเทอมวันที่หนึ่งครับ
เปิดวันที่หนึ่ง วันนี้ยี่สิบเก้า แล้วก็จะเดินทาง
เดินทางเพราะว่าลุงก็ไปศาลไงโอ้ก็เลยต้องไปส่งลูกวันนี้ก่อน
ครับ
ก็ไปส่งกำลังใจให้ลุงนะครับก็ต้องเดินทางล่วงหน้าเพราะว่าขับรถเกือบห้าชั่วโมง
ครับผม อ้าวเหรอ
ใช่
โอ้โห ไกลเลย แล้วจะมาอีกทีเมื่อไหร่เนาะ
เปิดเทอมหน้า
โอ้ อีกนานเลย
เปิดเทอมหน้าค่อยมาอีก
โอ้ อย่างนี้ลุงเสือคิดถึงแย่เลย เพราะว่า
ลุงเสือปังทุกคลิป
ลุงเสือปังทุกคลิปเลย พระเอกของพี่เสือเนี่ย
อืมช่องพ่อได้เท่าไหร่
เมื่อวาน เมื่อวานก็หมื่นสี่
ช่องพ่อได้ประมาณห้าพันช่องลุงเสือซัดไปหมื่นสี่นะครับทุกคน เอ ไอ รักเขานะครับช่วงนี้ ลูกรัก
โอ
เอ ไอนะ
้อ่านั่งตรงนี้ก่อน อ่านั่งตรงนี้ก่อน นั่งตรงนี้ก่อน โอเค โอเคครับนะก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ ลุงเสือก็จะให้ค่าขนมนะฮะ น้องโฟโต้นะฮะ สักเล็กน้อยนะครับผมนะฮะ ที่ช่วยทำให้ยอดวิวของลุงเสือปังปังปัง
ฟังนะ
อืม เอาค่าขนมไป
ตอนพ่อถ่ายแรกๆอ่ะหมื่นแปดตั้งแต่พี่เสือกลับมานะ
เอ ไอ รักแทน
เอ ไอ รักคนอื่นนะฮะ
เอ ไอ บอกโอ้
ผมถ่ายรูปวันแรกอะได้ประมาณหมื่นหมื่นแปดหมื่นเก้า
อืม เอไอ บอกเอ้ย ลุงเสือกับโฟโต้เนี่ยไปกันได้ดีจังเลย
วันที่สองอ่ะหมื่นห้าแต่พอลุงเสือมาเท่านั้นแหละเรียบร้อยนะฮะ
อ่าน <laughs>
เอ ไอ ไม่รักป๊าป๊าแล้วโฟโต้ เอ ไอ ไปรักลุงเสือแล้วโอ้
เออเหรอ
มองมองกล้องนู้นมองกล้องนู้น
สวัสดีค่ะอยู่กับสมอน
เหรอ
Channel ได้ข่าวอะไรแว่วๆใครรักใครคะ
อ่ะนะครับ
โอ้โห
นี่ก็เป็นค่าขนมนะฮะมอบให้
นี่นะ ค่าขนมอ่ะ
ค่าอะไรคะ
น้องโฟโต้นะครับ
ขอบคุณ
โอ้โห
ผม
ครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับหล่อๆเลยลูกไหนไหนัลูกอย่าเพิ่งวางนะโอ้ยืแต่วันนี้ทำไมหล่อจังเลยลูกอาหารยิ้มให้ยายหน่อย
คร บ อ ม รออยู่แล้ว รอทุกวัน วันนี้รอเป็นพิเศษ
แว่นอันนี้ยายยืมได้ไหม
ไม่ได้ครับแว่นรักคนได้เนี่ย
ยืมได้ไหมลูก
แว่นรัก
โอ้ยยายอยากใส่จังเลยทำไมยายจะได้ใส่นี่โอ้แว่นเท่จังเลยใครซื้อให้ลูก
อืม โอเค ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับ
ตั้งใจเรียน
ครับสิ
นะ
ครับ
เป็นเด็กดีนะ
เราจะมาอีก
หาเงินได้เยอะ
จะได้เป็นอนาคตของชาติ อืมแล้วพอปิดเทอมหน้าก็
จะมาอีกไหม
ๆมาใหม่เดี๋ยวปิดเทอมหน้าให้พี่เสือสอนรำให้
มาใหม่ เออเดี๋ยวเรา
โอเคไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะรับงานรำคู่กัน
อืม
โอ้ใช่ใช่
เยอะๆเลย ปิดเทอมหน้านะ
ปิดเทอมหน้าเราค่อยมารำใหม่
อืม เราจะรำด้วยกันแบบ จน อ่า เป็นดาวเด่น การรำนายรำรุ่นใหญ่รุ่นเล็ก
โอเค
รับงานรำคู่กันไปเลย โอเคไหมครับ
โอ้ โอเคครับ
โอเคครับ
อ่ะ กดไลค์
ทำไงกดไลค์
กดโป้ง
ป้อง
กดทางผีน้ำตีละ
ทางนี้น้ำทางยายน้ำ
โอ้โอเค
ยายน้ำไหนยายอยู่ใส่โอเค ยิ้มหล่อๆโอ้ย
รอจริงๆนะฮะ
โอ้ยลอยลีหล่อเลยสามโอ้ยไหนเอาหนาพ่อขึ้นมาหน่อยสิ
พ่อก็จะรอกับเพื่อน
โอ้ ยลูกสู้ลูกได้บ่นั่น
ต้องหันหน้ามา
สู้ลูกได้ไหมนั่น
เดี๋ยวก็เดี๋ยวผมต้องรอป้าดาก่อนนะเพราะว่าป้าดาจะกลับด้วย
มีงานรำทางโน้น
ป้าดากับแม่
อ๋อ
อ๋อ
บุญถิน
อ๋อครับผม
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่น
อ๋อคือกลับทางเอก
กกอก
กอก
ขับแวะไปส่งเพิ่นก่อน เพราะ
แวะไปส่ง
อ๋อ
ว่ามันก็มันก็ระยะทางมันไม่ไกลกันมากก็
มัน
ครับ
มันห่างกันไม่กี่กิโลเอง
ใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่ามันก็จะเพิ่มอีกประมาณสักยี่สิบโลอ่ะถ้าเกิดเราไปทางกกอกนะ
อ๋อ ครับ
อืม
ครับก็
ครับ
ไปส่งเพิ่นนะเพราะว่าเพิ่นไม่มีรถกลับ
อืมอืมอืม
อืมเพิ่นก็อยากกลับทั้งสองท่าน
ครับ
น้องนาเดีย ป้าบุญถิน ป้าดาสามคน
อ๋อครับผม
ก็พอดีรถมันได้ห้าคน
ครับ อืม
โอเค
นะฮะน้องโฟโต้จะเดินทางนะครับกลับเลิงนกทานะครับผมแต่ว่าต้องไปมุกก่อนนะแล้วก็ค่อยไปเลิงนกทานะฮะ ไปส่งทางแม่บนทิน แม่ดาน้องนาเดียกลับก่อนนะครับอ่ะ
นาเดียเตรียมของยัง
นะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่เสือก็จะต่อคลิปนะน้องโฟโต้รำนะฮะเป็นการส่งท้ายแล้วกันเนาะนะฮะขอบคุณนะครับ เจอจะไปไหน
เยอะ เยอะเลย
เจอจะกลับบ้านก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ดโอ้โหเงินเป็นฟ่อนเลยลุงจิมให้น้องโฟโต้นะฮะ
กอดหน่อยกอดหน่อย
ล้นมือ
ลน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 
ล้นมือเลยทีเดียวนะฮะ
ลนลน ลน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 
โอ้โห
นับถูกไหมเนี่ย
ลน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 หอมหน่อย
หอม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 
อ่าแล้วปิดเทอมหน้ามาอีกนะ ครับ ครับดังๆ
ครับ
เอ
อืมเขาเขาตกลงกันแล้ว
อ อืม
จะให้ลุงเสือซ้อมลำให้
ระวังหล่นนะ ระวังหล่นนะ
มานี่เอามานี่เอามา
เอาขอบ๊ายบายหน่อย โฟโต้
<laughs>
จะให้พ่อเด้อ
โฟโต้ทำงี้นี่
ฮัลโหล
สบาย
บายบาย
โอ้โหไหนยายนับดูซิว่าได้กี่ใบ
<laughs>
นับถูกไหม
มีแม่บุญถินนะครับที่กลับด้วย
มีแม่บนทีแล้วใครอีกอ่ะคนที่จะไปด้วยอยู่ไหนเนาะ
นับถูกแล้วทำไม โอ้ ไหนแบ่งยายหน่อยสิ ไหนอันไหนแบ่งยาย
โอ้โห
ไหนให้ยายใบไหน
ได้ เยอะเลยทีเดียว
ไหนแบ่งยายไหมจะแบ่งกี่ใบน่ะ ไหนจะให้ยายกี่ใบ
งงเลยโฟโต้บอกต้องแบ่งด้วยเหรอ
ให้ไหม แบ่งไหม
งง
ค่าลำได้แบ่งยายไหม
ไม่แบ่งก็ขึ้นรถลูกขึ้นรถ
โอ้ไปไปขึ้นรถเร็วเร็วเร็ว
ขึ้นรถขึ้นรถแล้ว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 
โอ้ ยืนงงกับเงินนะ
เอาเจ้ยแล้วกระเป๋าอยู่ไหน อ๋ออยู่นี้ ถ้าอยากให้แม่ดามาที่รถเร็วๆต้องขับออกไปก่อนเลย
แม่ดาเขาไม่กลับแล้วเขา
อ่ะเปลี่ยนใจ อ้าวเหรอ อ๋อกลับให้เจ้ยแล้วสรุป อ๋อนะฮะแม่ดา ยังไม่กลับนะฮะเท่ากับว่า รอเดินทางไปมุกดาหาร จากจำปาดงนะฮะเพราะตอนแรกบอกว่าจะกลับพร้อมกับโอ้แล้วก็เจ้ยนะฮะ
ไปแล้วนะช่องใหญ่อีกช่องหนึ่งนะคะไปแล้วนะคะ ไปกับลูกชายนะ
เท่ากับว่า มีสองช่องที่ออกเดินทาง ก่อนใคร
โอ้
<laughs> คือโอ้กับเจ้ยนะฮะ
เจ้ยหอบของเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เอากลับไปซักเพราะว่ามันไม่ได้ซัก
ฮะ ก็ก็ยังไม่สต็อปนะคะเนี่ย
อ๋อ ที่ที่เสื้อผ้าเยอะคือเอาไปซัก
ซักเพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่มีเวลาซัก
โอ้เจ้ยจะปาดงกลับแล้วนะคะ
ครับ
เอฟ ซี รถของใครอ่ะ
ของของโอ้ ไปแล้ว
ครับ อ้าวลุงจิมอยู่ไหนอ่ะนักข่าวมาลุงจิม
อยู่ในบ้านลูก
เอาเอากระเป๋าเข้ารถก่อนเดี๋ยวจะมาถ่ายถ่าย ลุงจิมต่อ
สัมภาษณ์เหรอพี่ นี่เอาคนนี้นี่
สัมไปแล้วไง <laughs>
บายคราวนี้แหละกลับคนเดียว ขอบคุณค่ะ ไป ต่อก่อนเนาะโอ้เนาะ
อากาศก็ร้อน
โอ้มาหาลุงจิม
โอ้ YouTube ช่องแรกที่มาอยู่กับลุงพลต้องถามเยอะๆเลย
ใช่แล้ว
เจาะลึก เจาะลึกทุกรายละเอียด
ใช่แล้ว ลุงจิมมาตั้งนานเริ่มแรกเลยนะคะ
โอ้ย ไวจนแบบเสร็จแล้วตอนนี้ <laughs> ไวมาก นางรำต้องพร้อมนะคะ ตามมาแล้วตาม
ตรงนี้มองเห็นองค์ปู่ด้วยลุงจิม นะมุมนี้แหละมองเห็นองค์ปู่
ครับ อ่าได้ ใส่ลุงป้ายังไงบ้างอะไรประมาณนี้ ใส่เสื้อสีแดง
ได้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 
เปลี่ยนเสื้อดิ
นี่แหละมองเห็นองค์ปู่ด้วย
เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อใหม่
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อใหม่
เสื้อตัวไหน
เสื้อปู่อะ
ตามตั้ง
เปลี่ยนเสื้อก่อนเด้อ
สามปี
อ่าเปลี่ยนเสื้อก่อน
เอาขันตัวนี้ให้เสือ
ใส่เสื้อผูกก่อน
ขันหน่อยขันให้หน่อยอันนี้
ท่าน ท่านโฆษณา อ่าฮะเดี๋ยวเราก็มา การชมการสัมภาษณ์นะฮะ จะมีเรื่องจริงนะฮะจากอมรินทร์ทีวี เอช ดี สามสิบสี่นะฮะ